สดชื่นฟินฟินกันไปทั้งตัว V และคอลเลคชันหวานเจี๊ยบ ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้วนะครับ เมื่อค่ำคืนนี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับสำหรับ คอลเลคชันแล้วก็ตัว V นะครับที่ให้ไว้ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V แล้วก็คอลเลคชัน3นะครับใครที่อยู่ในครอบครัวและได้ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสดชื่นฟินฟินกันไปเลย และใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัว รับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามมาเจอกันได้ครับส่วนทัศนะหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่เป็นอย่างที่หวังเลยนะครับก็วันนี้ขอมาแก้ตัวและจัดให้ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ4คู่ที่หยิบยกมาให้นะครับก็จะเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านของเรอัลมาดริดสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่าสูสีกันมากนะครับมีโอกาสออกได้3หน้าเลยนะครับชนะเสมอแพ้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันสุดๆเลยครับแต่ว่ากระแสทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับดูจะน่าสนใจมากกว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะอีกนะครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแต่การที่ต้องเปิดบ้านเจอกับมาดริดเนี่ยยังเป็นงานยากอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้เล่นในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะมีทางด้านของซาวิโอเดบรอยโฟเดนและก็ทางด้านของฮาแลนด์ส่วนทางด้านของมาดริดครับแน่นอนครับแนวรุกหน้าเดิมๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้จูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้นะครับแท็กติกเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับส่วนใหญ่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเล่นบอลเท้าสู่เท้าอยู่แล้วส่วนทางด้านของมาดริดครับจะเล่นบอลโยนนะครับแล้วก็ เกมสวนกลับไวนะครับ counter attack นะครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของแท็กติกเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็คุณภาพตัวผู้เล่นนะครับก็ดูดีไม่ต่างกันเลยผมเลยมองว่าวันนี้ให้มองไปที่เรอัลมาดริดจะดีกว่าครับเพราะว่ากระแสเองวันนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดก็น่าสนใจมากบวกกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มีเกมรับที่ค่อนข้างหละหลวมด้วยเดี๋ยวผีเข้าผีออกนะครับช่วงนี้ก็เลยมองว่าทางด้านของมาดริดเนี่ยนะครับที่คุณภาพทีมแล้วก็คุณภาพตัวผู้เล่นที่ดีไม่ต่างกันเนี่ยผมมองว่ามีแนวโน้มที่วันนี้จะบุกมายันเสมอหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์เอาชนะก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับสำหรับคู่นี้ผมขอแนะนำให้มองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับจัดไปรับรองว่าสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่2กันเลยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สำหรับคู่นี้ครับผมมองไว้2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกคือมองทางด้านของ Sporting Lisbon ส่วนทางเลือกที่2นะครับคือมองในเรื่องของสูงแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่าสูงดูจะน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าทั้ง2ทีมนะครับต้องบอกได้เลยว่ากระแสหน้าเน้นเนี่ยนะครับมันมีโอกาสออกได้3หน้าเลยนะครับชนะเสมอแพ้ผมมองว่ามันมีความใกล้เคียงกันสุดเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือกระแสสูงคู่นี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับและบวกกับในเรื่องของแท็กติกเองทั้ง2ทีมก็เน้นเกมรุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโอกาสที่เกมจะเปิดแลกกันใน90นาทีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ผมเลยมองว่าวันนี้นะครับไม่ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับแต่ยังไง 3 ลูกนะครับคืนนี้ก็ต้องมีเห็นอย่างแน่นอนและสถิติที่เคยเจอกันมาคู่นี้ก็สกอร์ค่อนข้างรั่วด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับและกระแสสูงน่าสนใจแบบนี้ผมมองว่ายังไงวันนี้ 3 ลูกต้องมีเห็นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มส่งปี๊ดไม่ผิดหวังครับต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับแบสนะครับพบกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงสำหรับคู่นี้ครับผมขอแนะนำให้มองไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกันได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่า คู่นี้นะครับก็เจอกันทีไรนะครับปารีสนะฮะมักจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่าอยู่แล้วเวลาเจอกันไม่ว่าจะเปิดกำแพงมาเบาหรือมาแรงเนี่ยนะครับก็มักจะผ่านกำแพงได้อยู่ตลอดนะครับซึ่งวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับต้องบอกได้เลยว่าปารีสเองนะครับก็มีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจมากและบวกกับในเรื่องสภาพความพร้อมเองก็ดีกว่าทางด้านของแบสด้วยนะครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ก็ยืนยันที่ปารีสทั้งใจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนยังไงก็เก็บชัยชนะได้1ลูกมีแน่นอนรอลุ้นเม็ด2สดชื่นกันได้เลยครับมาต่อคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายกันเลยนะครับยูเวนตุสนะครับพบกับทางด้านของ PSV ไฮโฮเฟนคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะมองสูงแต่เวลาได้เลยครับ3ลูกมีเห็นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางด้านของยูเวนตุสเองนะครับต้องบอกได้เลยว่ากำแพงวันนี้ที่เปิดมานะครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากแต่ก็จะประมาททางด้านของ PSV ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า PSV เองนะครับก็ มีเกมโต้กลับไวเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับและศูนย์หน้าก็คาดหวังในเรื่องของการจบประตูได้นะครับก็เลยมองว่าให้มองสูงจะดีกว่าเพราะว่าคู่นี้เองนะครับก็โดดเด่นในเรื่องของเกมรุกด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับและสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับคู่นี้ก็เจอกันทีไรก็มีประตูอยู่ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับและวันนี้กระแสสูงเองมันก็น่าสนใจมากด้วยผมก็เลยมองว่าถ้าให้เน้นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสูงนี่แหละนะครับผมมองว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วยังไงวันนี้นะครับไม่ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้แต่3ลูกยังไงก็มีเห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วจัดไปสูงปี๊ดกันได้เลยครับรับรองว่าฟินจัดๆอย่างแน่นอนจัดๆอย่างแน่นอนและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันครับและส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นะครับคอลเลคชันนอกเหนือจากนี้ที่ผมคัดสรรมาให้นะครับก็ตามเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ